มุดห้วย ลุยสวนกับทีมงานเกษตรซุปเปอร์โกล
วันนี้อยู่สวนไข่เจ้า
ครับ วันนี้อยู่สวนลุงลิ้นครับ ลุงลิ้นบนเจียงม่วน
เจ้า
มันปิ้นครับ
แรก
ส่วนนี้คือเอ่อเริ่มใจสามเก๋อนะครับ ปีแรก โอเคมากๆ เพราะว่าถ้าเขาใจเขาใจถึงสามตัวเนี่ย มันคุ้มได้หลาย
เจ้ามันมันมีทั้งบำรุงเนาะ
ๆ อย่าง ใจบำรุง
บำรุงแล้วก็
เจลา
เชื้อราแล้วก็คุมไข่เพลี้ยหนอน
เจลา
ก็เลยเรียกว่าชุดสามเกลอ
ใจครับ ใจครับ
เห็นผลผลิตตัวเก่าเป็นแบบอี้คือเหมือนน้ำตกเลยค่ะ สังเกตได้เลย เป็นได้พ่องค่ะ
ก็ก็ดีใจครับ ดีใจแล้วพยายามอยู่ในกลุ่มด้วยกันเนี่ย อู้กับเอ่อเพื่อนเพื่อนหรือคนที่ทำลำไยด้วยกันเนี่ย เขาเรียนรู้ด้วยกัน แต่ละตีมันมันมาแลกเปลี่ยนเขาจะดีใจนักๆถ้าทุกคนเป็นหน่วยจี้นะนะครับ ปีนี้ผมก็คิดอาจจะเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง และก็ได้มีโอกาสปะกับชุดสามเกลอครับ
ได้ยินว่าใจบดี เพราะว่ามันออกเยอะเกิน ตอนนี้แก้ไขก็คือใช้ปุ๋ยทางใบช่วยในการเลี้ยงลูก รับประกันได้เลยว่า เอ เอ แน่นอน
อย่าอุ่นใจครับวันนี้มาได้รับคำแนะนำที่ดีๆ แล้วปาไปแอลหลายๆส่วนด้วยกัน แลกเปลี่ยนกันนะครับ เกษตรกรที่เข้มแข็งต้องเข้มแข็งด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกัน
อาจารย์อยากจะบอกหลายๆคนดียังบ่กล้าใจอย่างใดของเนี่ยค่ะ
เอ่อแนะนำครับเพราะว่าเขาเคยเจอหลาย ๆ อย่างที่เขาเขาไปซื้อในร้านทั่ว ๆ ไปเนี่ย คนที่เป็นแนะนำเขาเนี่ยมันแนะนำได้หลายอย่าง แต่ถ้ามาเจอกับสามเกลอเนี่ย ซึ่งมันครบองค์องค์ประกอบด้วยกันเนี่ย แนะนำให้เจอด้วยกัน ลองพอครับบ่ลองบ่ฮู้ถ้าลองด้วยตัวเก่าอย่างเงี้ยลองลองพอเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเนาะถ้าถ้าใช้ปุ๋ยเกตช่วยช่วยทั้งดินช่วยเนาะ
อ่า ลองพอครับ ครับลองพอครับ
เจ้าทีมงานซุปเปอร์โกขอบคุณเจ้านะขอบคุณเจ้าหลายเจ้าเจ้า
ครับสวัสดีครับครับครับ
มุดห้วย ลุยสวนกับทีมงานเกษตรซุปเปอร์โกลว์